ตุนมากพอยเปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปังถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการ 24 ชั่วโมง เติมเกม Honkai Star Rail ใช้แค่ UID ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวด ได้แล้วที่เว็บไซต์หรือในไลน์เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ได้ที่เพจตุนมากพอยต์ได้เลย สวัสดีชาว Honkai Star Rail ทุกคนครับผม วันนี้นะครับเราจะมาทำ quest หนึ่งนะครับจะเป็น quest ของมงกุฎแห่งปุถุชนและเทพเจ้านะครับ ซึ่ง quest อันเนี้ยมันจะปลดบอสโลกนะครับ ตัวที่ 4 ขึ้นมานะครับ ซึ่งจะเป็นตัวของแมลงตัวสีน้ำเงินนะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยจะติดอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็โดยเฉพาะผู้เล่นใหม่เนี่ยจะติดอยู่ตรงนี้เยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำกันว่ามันจะผ่านยังไงนะสำหรับคนที่มีตัวละครน้อยนะครับ ทีมที่เราจะแนะนำกันในวันนี้นะครับ จะเป็นทีมที่ประกอบไปด้วย 2 กายภาพและ 2 น้ำแข็งนะครับหนึ่งก็คือตัวของมีนานะครับ ทุกคนต้องมีอยู่แล้วนะครับ ตัวของมีนานาตาชาครับนะอีกตัวหนึ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นเฮอร์ต้าแล้วก็จบที่ MC กายภาพ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูของใส่กันก่อนนะครับบุกเบิกของแอดเนี่ยอยู่ที่ 36 นะครับ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าของใครบุกเบิกมากกว่านี้นะครับ คุณใช้เซตนี้สามารถผ่านได้ แต่พยายามอัปเดตแล้วก็ของใส่หน่อยแล้วกันนะครับเราดูของใส่กันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะลงนะครับแอดจะใส่ relic ให้กับตัว MC กายภาพเนี่ยแค่เซตคาร์บอยสีม่วงตีบวก 12 ทั้งหมดนะครับนะหัวจะเป็นประมาณนี้มือจะเป็นประมาณนี้นะครับ เสื้อเนี่ยจะเป็นอัตรา critical นะเผื่อว่าติดนะครับ แล้วก็รองเท้าเนี่ยจะเป็น attack ไปเลยนะครับ ส่วน relic ประดับเนี่ยไม่ได้ใส่เอาไว้นะครับ แล้วก็ของมีนาเนี่ยจะใส่เป็นเซต def นะครับผมเซตป้องกันเนี่ยมันได้มาจากการรับของปลอมๆอยู่แล้วนะครับ เพราะนั้นเนี่ยน่าจะมีกับทุกคนนะครับ ก็จะบวกหูเอาไว้ให้สุดนะครับ แล้วก็เสื้อนะครับ เผอิญว่าได้ def มานะครับ ก็เลยบวกให้มันเป็น 12 เลย เพราะว่ามีนากลางโล่กับพลังป้องกัน ยิ่งพลังป้องกันสูงก็จะยิ่งโล่เยอะนะครับ แล้วก็สร้อยครับติด def ไว้ด้วยนะครับ ก็บวกเอาไว้เป็น 12 เหมือนกันนะครับ ส่วนลูกแก้วเนี่ยไม่ได้บวกนะครับ แต่มันเพิ่ม def ก็เลยใส่เอาไว้เฉยๆ นะครับ มันไม่ได้ผลของเซตนะ ประมาณนี้ แล้วก็ตัวของนาตาชาครับ แน่นอนว่าใส่เซตฮิวปกติครับผม แน่นอนว่าหัวเนี่ยยังไงต้องบวกตันอยู่แล้วนะครับ เสื้อเนี่ยใส่เป็น โบนัสรักษานะครับ ใครมีโบนัสรักษาใส่โบนัสรักษาตีบวกได้เลยนะครับ ส่วนถ้าไม่มีเนี่ยใส่เป็นเลือดได้นะครับ เป็น HP บวก 12 ได้เลยนะครับสำหรับของนาตาชานะครับ ส่วนสร้อยเนี่ยก็ใส่เป็น HP เหมือนกันแต่ไม่ได้บวกนะครับ ลูกแก้วก็เป็น HP แต่ไม่ได้บวกนะครับ แล้วก็ของเฮอร์ต้านะครับ เฮอร์ต้าเนี่ยก็แน่นอนว่าจะใส่เป็น2คาร์บอยแล้วก็2น้ำแข็งนะซึ่งเซตน้ำแข็งกับเซตคาร์บอยอ่ะเราได้มาจากปอมๆแล้วก็จากการเปิดกล่องอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นนะคุณจะต้อง มีกันทุกคนนะสำหรับของสีม่วง แล้วก็เหมือนเดิมนะครับผมหัวก็อย่างนี้นะครับ มือก็ Attack นะครับ เสื้อก็ crit rate นะครับ แล้วก็รองเท้าก็จะเป็นความเร็วนะครับ ใครใส่ Attack ก็ได้นะ เฮอร์ต้าใช้ Attack ได้เหมือนกัน นะครับ แล้วก็ลูกแก้วครับก็ใส่ยำๆไปนะครับ ให้มันแบบมี damage เพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับ ส่วนพวก trait เนี่ยก็จะไว้ที่ประมาณ 3-4 นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็อย่าลืมว่าพกล้างสถานะไปด้วยนะครับพก trait ล้างสถานะไปด้วยนะ อันนี้แอดบอกในคลิปก่อนๆนั่นแหละ ส่วนใหญ่ก็น่าจะทำกันมาแล้วนะครับ ส่วนของ MC เนี่ย trait มันจะเลเวลสูงหน่อยเพราะว่าอีดอลลอนมัน 5 นะครับ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเป็นยังไง เราไปดูกันนะ มาครับ
殴ったね。少し強いだけ。
เราดูที่มันแพ้ก่อนนะทุกคน กายภาพ น้ำแข็ง จินตภาพ พูดกันง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีตัวละครที่ตีเป็น damage จินตภาพได้ อย่างเช่นแอชเชียเปิดด้านถึงมังกรถูกไหม คุณสามารถใช้ได้เลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือด็อกเตอร์เรโช
中。
นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มี
つまんないの。
คุณใช้เซตนี้มันก็ผ่านได้เหมือนกันนะครับ วิธีการเล่นก็ง่ายๆครับ เดี๋ยวตัวของบอสเนี่ยมันจะ summon ลูกเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเก็บพลังงานเอาไว้ตอนตีกับลูกนะครับ
うちの出番。
เงื่อนไขของเราอ่ะง่ายๆเลยคือการ ตีลูกมันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวชนะเองนะครับ
おやすみ。
เงื่อนไขไม่แค่นี้
逃がさない。
อันนี้เริ่ม summon ลูกแล้วนะครับ
殴ったね。
ก็ ตีไปก่อน
はっと。
Summon มา summon มา แล้วก็เดี๋ยว มีนาเนี่ยเดี๋ยวยิงปกติไปแล้วกัน แล้วก็ให้นาตาชาเนี่ยล้างให้ MC ครับ
お薬の時間よ。たまには真面目にうちのとっておきをくらえ。
พยายามเล็งลูกนะทุกคน บอสมันจะติดสถานะลดพลังป้องกันเรื่อยๆนะครับ MC อันติไปเลยแล้วกัน พยายามตีหมูเอาไว้ครับ
くるりん。
ป้าบ อย่างนี้ได้ จะได้โดน3ตัว ตรงนี้ตีปกติแล้วก็กดอันติ
私が誰だ。こんな大きなイヤモンドあげるね。
อย่างนี้ครับ เห็นไหมคุณดูนะมันไม่ยากเท่าไหร่หรอก ขอแค่คุณเล่นประมาณเนี้ย
殴ったね。
เคาน์เตอร์ครับ
ついてないね。
มีนาครับ ตีปกติตัวนี้ พยายามดูตัวไหนเกาะแตกตัวไหนเลือดน้อย พยายามเก็บตัวนั้นครับ
お注射の時間よ。
เดี๋ยวจะให้ดูนะว่าทำไมถึงตีลูกนะครับ เรามาดูบอสครับ หลังจากที่คุณตีลูกเห็นไหมบอสเนี่ยจะติดสถานะเปราะบางครับ จะได้รับ damage เพิ่มขึ้น 10% โดยที่เอฟเฟกต์นี้จะซ้อนทับกันได้ครับ ซึ่งมันซ้อนทับได้สูงสุด 10 ชั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าโดนเต็ม10 stack ก็คือ100 เปอร์นะฮะ นี่แหละคือเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมจะต้องตีลูกก่อนนะครับ ตัวของนาตาชาเนี่ย บอสยังเลือดเยอะอยู่ถ้างั้นเราฮิวไปก่อนครับ แล้วก็เดี๋ยวให้นาตาชาเนี่ย ตีบอสนะ ให้นาตาชาตีบอสครับ แล้วก็ MC ฟาด โอเค
くるりん。
skill ไปเลย ระเบิดไปอีกเป็น 8แตก
うちの出番。
ตัวนี้ตีเก็บก่อน เก็บเกต
逃がさない。
เคาน์เตอร์ครับ
悪い子ね。
อันนี้ยิงปกติได้ครับ ไม่รีบละ set up ทีมก่อนนะบอสมันจะตายแล้วเราต้องพยายาม set up ก่อน
ついてないね。
อันนี้ใส่โล่ให้นาตาชา
即戦即決といこう。
น่าจะเริ่มได้เลยนะ ได้เลยแหละ โอเค มา phase 2มาเลย
奴に壊されてしまう。
たまには真面目に、うちのとっておきをくらえ。
ตรงนี้ ให้มีนาแช่ไปก่อนครับ สวยมาก
何見てるの？私が誰だか知ってる。
แล้วก็เฮอร์ต้า ulti ครับ
こんな大きなダイヤモンドあげるね。
เปรี้ยง
くるくる
หมุนอีก2ทีตาย skill ไปเลย นี่
くるりん。
นี่ เรื่อยๆครับ เนี่ย เรื่อยๆครับ มันแปลงร่างกันมา
殴ったね。
นาตาชาเต็ม
ほんの気持ちよ。
ก็โยน ulti ครับ เพราะว่าเมื่อกี้โดนท่าใหญ่มาเนาะ ก็ต้องฮิวหน่อย นาตาชาก็ยิงครับ ยิงลูกจะได้ตายไปเลย มีนาก็ยิงตัวที่เป็นต้านน้ำแข็ง ส่วนเฮอร์ต้าก็ skill ครับ เปี้ยง แล้วก็ ulti ไปด้วยครับ
こんな大きなダイヤモンドあげるね。くるりん。
ลูกเนี่ยเวลามันระเบิด มันทำ damage ด้วยนะ เพราะนั้นอ่ะคือตีลูกยังไงคุ้มมากครับ เข้า turn MC ครับ ก็กด ulti ก่อนครับ แล้วเราก็จะเน้นลูกเหมือนเดิม เราหามาทางนี้ครับ แล้วก็ตีหมู่ครับ ไปเอียงเข้าไปลูกตาย แล้วก็เฮอร์ต้าก็หมุนต่ออีก มันจะมี2ตัวใกล้ตายใช่ไหมเพราะนั้นเราหวดบอสเลยครับ เนี่ย แล้วมันจะตาย2ตัว อย่างนี้ บอสลงท่าใหญ่มา
逃がさない。
แรงนะบอกตรงนะ
痛くも痒くもない。
手の施しようがないわね。
turn ของนาตาชาครับ อันนี้ก็ยิงตัวนี้นะมันใกล้ตายแล้ว
おやすみ。感謝してね。
skill ได้ แต่ว่ากลัวแต้มไม่พอครับ ก็เดี๋ยว ตีปกติไปก่อน
うちの出番。
ルールは破るためにある。
MC ulti แล้วก็ ตีตรงกลางดีกว่าครับ
くるくる。
อย่างนี้ บอสเหลือ17เปอร์แล้ว ตรงเนี้ยเรากัน MC ก่อนดีกว่าทุกคน กลัว MC ตาย มันยังไม่เข้า turn นาตาชาก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องฟาดครับ โอเค เหลือ8เปอร์
何見てるの？
ตีปกติ
私が誰だ。こんな大きなダイヤモンドあげるね。
จบแล้วครับ ปึ้ม เสร็จแล้ว
56秒後、それは自身の存在を維持できず消えてしまいました。まるで存在しなかったかのように。脅威は排除された。ここを離れよう。
โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ทุกคนเห็นไหมว่ามัน ไม่ได้ยากมากมายนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณจัดทีมมาดีนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันเป็นตัวละครที่เรามีกันทุกคนอยู่แล้วนะครับ คุณปั้นหน่อยสักหน่อยมันก็สามารถผ่านได้นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยใครยังไม่ผ่านนะครับ ลองเซตนี้ดูนะครับ มันไม่ยาก โอเคครับผมก็วันนี้นะครับขอบคุณคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาทุกคนด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้มากเลยครับ แล้วก็ใครอยากจะเติมเกม Honkai Star Rail นะครับ ไปเติมมาได้เลยที่ตุ่นมากับพอยต์นะครับผมฝากสปอนเซอร์แล้วด้วยแล้วกันนะโอเคครับ วันนี้มีเท่านี้แหละครับ บ๊ายบายทุกคน